สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ผมโค้ชนายสิบหมื่นได้ไม่ใช่ใช่ไหม
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างครับทะลุเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ก็ดีใจครับดีใจ
เจอกับ
ชาโดครับ
ชาโดเป็นไงบ้างครับการเตรียมตัวฟิตซ้อมของเราไฟนี้
ก็ ซ้อมมาเรื่อยๆเพิ่งมาเล่นอาทิตย์สุดท้ายนี่ประมาณใช่ครับ
เป็นไงมาเร่งสุดท้ายสภาพร่างกาย
ก็ดีครับก็เหมือนลูกฟักเหมือนลูกไฟก็เล่นปกติซ้อมแต่ก็
ก็ซ้อมเร่งเหมือนทุกไฟแต่ว่าชกจริงไฟนี้5 ยก
ใช่ครับ
เรามีการเทคนิคอะไรเสริมเพิ่มเติมไหมครับ
ก็ซ้อมหนักกว่าซ้อมเยอะกว่าเก่านิดนึงใช่แต่เคยติดเป้าน้อยก็ติดเป้าเยอะ
จากเตะเป้า5 ยกก็เพิ่มไป8 ยกประมาณนี้
ใช่ครับใช่
แล้วเจอกับชาโดครับโค้ชนายเตรียมเกมเตรียมแผนอะไรไปสู้กับชาโด
ก็ ครบเครื่องพยายามเน้นอาวุธใช่เพราะปั้มก็ไม่ค่อยได้ปั้มเยอะอยู่แล้วเพราะว่า มวยเดี๋ยวนี้พอไม่ตีมันก็แยกกับกรรมการแยกเราใช่ครับ
คือกฎกติกาของ RWS ก็เป็นที่จะเข้าทางเราไม่ค่อยได้ปั้ม
ใช่ครับใช่ ใช่ครับ
หลักๆเลยที่เตรียมมาแน่นอนเมื่อกี้เห็นน้องเขาบอกว่าต้นๆต้องระวังหมัดเรา
ก็ มีจังหวะมีโอกาสก็เดินใส่เลยครับว่าแลกกันแต่ก็ใส่ตั้งแต่ยกแรกเลย
ก็คือยกแรกคือเรากะบวกเลย
ก็เดินออกไปเรื่อยเพราะมันให้คะแนนยกต่อยกอยู่แล้วเพราะมันไม่
ไม่มีบรรยากาศน่าเสือ
มีแบบว่า มันไม่มีหน้าเสียไม่มีอะไรเลยใช่ครับ
คิดว่าพรุ่งนี้เรา กดถึงน็อกได้ไหมพลังกำปั้นเรา
ก็ไม่แน่ครับน้องเขาเก่งอยู่แล้วครับก็พยายามทำให้เต็มที่ใช่ครับก็ชกให้สนุกแพ้ชนะก็แล้วแต่มันครับผลออกมาเป็นไงก็แล้วแต่ครับ
ก็คือทำให้เต็มที่ทำให้ถูกใจแฟนแล้วก็
ใช่ครับ ใช่ครับ
คือง่ายๆว่ามาโชว์เลยไฟต์สุดท้ายของอาริเวสในรอบชิง
ใช่ครับใช่ครับ
เห็นว่ารอบชิงเงินรางวัลล้านหนึ่งแล้วก็มี MVP ด้วย
ใช่ครับมีรถด้วยถ้าเกิดได้ MVP ครับใช่
รถมอเตอร์ไซค์ดูคติเป็นไงบ้างเราหวังถึงคาดถึงนั้นไหม
ใช่ครับ ก็โอ้โหว่ายากอยู่นะเพราะมันแข่งกันหลายคนครับแต่ถ้าเกิดมีโอกาสก็ต้องชนะก่อนอย่างแรกแหละเกิดชนะแล้วก็ค่อยไปลุ้นกับเขาทีเดียว
ก็คือชัยชนะอยู่ในมือก่อนแล้วก็ MVP ก็ไปลุ้นกันอีกทีหนึ่งแล้วแต่คณะกรรมการเลย
ใช่ครับใช่ครับใช่ ใช่ครับใช่
เห็นน้องบอกว่าถ้าเกิดต้นนี่ เรากดไปลงไปปลายนี่มีโอกาส ยุบได้นะเพราะว่าเขาป้องกันหมัดมา
ก็ใส่กันเต็มที่ผมใส่ทุกๆอ่ะใส่หมดก็หมดแล้วแต่เลย
กั บการที่ชกมา3ไฟต์นี่เราชกในรูปแบบเกมสั้นตลอดแต่ว่าไฟต์นี้ชก5
ใช่ครับ
ยกมันมีผลอุปสรรคเกี่ยวกับการชกไฟต์นี้ไหม
ก็อาจจะเหนื่อยๆนะแต่ก็ ไม่ไม่น่าจะ ไม่น่าจะเหนื่อยมากอะไรก็ใส่เต็มที่ผม เต็มร้อยอยู่แล้วตั้งแต่ยกแรก
ในอดีตที่ผ่านมาเราก็เคยเป็นแชมป์ของเวทีราชดำเนินด้วย
ใช่ครับ
แล้วก็ วันพรุ่งนี้ก็มีโอกาสชิงอีกครั้งที่เวทีราชดำเนิน
ใช่ครับ
เรามีความ ตั้งเป้าหมายยังไงบ้างครับ
ก็เป้าหมายผมก็อันนี้มาเกินแล้วผมก็แค่อยากมาต่อยอยากแค่นั้นแต่กลับเข้าถึงรอบชิงก็ดีใจก็ไม่รู้ว่า ผลแพ้ชนะเป็นไงก็ผมจะทำให้เต็มที่ที่สุดครับ
ก็คือทำให้ดีที่สุด
ใช่ครับใช่ครับ
สุดที่จะทำได้พรุ่งนี้กองเชียร์มากี่คน
ใช่ครับ น่าจะเยอะน่าจะเยอะ
FC 50 คนหรือว่า100 กว่า
ร้อยได้ครับ
100ได้นะโหสุดยอดเลยคนได้ฝากถึงแฟนๆที่เราติดตามเชียร์เราหน่อยครับ
ครับ ก็มาถึงนัดชิงแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกับเราทั้งสองคนนะก็จะทำให้เต็มที่ครับก็แพ้ชนะก็ผมก็จะทำให้เต็มที่แน่นอนครับ
ครับผมก็ขอโชคดีครับผมครับ
ขอบคุณครับผม
สวัสดีครับชาโด
สวัสดีครับ
น้ำหนักผ่านเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
เป็นไงบ้างครับไฟนี้ลดกี่กิโลครับ
9 โลได้
โอ้โห
8-9 โล
ปกติทุกไฟไม่8-9 โลนะ
ครับ
โอ้โหแล้วแบบนี้จะมีแรงชกเหรอ
มีครับมี
มีไม่มีไม่รู้ก็ทะลุเข้ามารอบชิงแล้ว
ครับ
เป็นไงบ้างครับการเตรียมตัวฟิตซ้อมไฟนี้ครับชาโด
ก็เตรียมตัวมาดีครับไปดีตั้งใจมาก
ก็คือตั้งใจฟิตซ้อมเพื่อมาเอาเงินล้านเลย
ครับผม
ดีไม่ดีได้ดูคติเพิ่มด้วยถ้าเป็น MVP ไฟใช่ไหม
ขอให้ได้ขอให้โดน
ขอได้ขอโดนถ้าได้มาเนี่ยเอาเงินไปทำอะไรชาโด
สร้างบ้านสร้างบ้านติดกับบ้านที่แม่อยู่ครับจะได้อยู่กับแม่แล้วก็ให้แม่มาอยู่ด้วย
ก็คือตั้งเป้าไว้ถ้าเกิดได้แชมป์แล้วก็ได้ถ้าเกิดได้ MVP ของไฟนี่ก็กะว่าจะสร้างบ้านใหม่เลย
แค่ ได้แชมป์ก็เอาเงินไปสร้างบ้านเลยครับ
เคยได้แชมป์ก็สร้างแล้วโอ้โห ก็คือสร้างบ้านใหม่ให้แม่เลย
ครับ
เจอโค้ชนายเป็นไงบ้างกับการ แก้เกมการฟิตซ้อมการเตรียมตัว
ก็ เราก็ต้องบล็อกหมัดดีๆครับแล้วพี่เขาก็เป็นคนที่อาวุธหนักแรง
อาวุธหนักแรงแต่ว่า
แล้วแต่เราก็โต้ก็สวน
ไฟนี้ชก5 ยกนะไฟชิงแชมป์
ครับผม
คิดว่า5 ยกนี้เป็นผลดีหรือผลเสียกับเรา
ก็เป็นผลดีเหมือนกันครับเพราะว่าเราต่อยครบยกมาตลอดครับ
ก็คือยืนระยะไปปลายแล้วด้วยสภาพร่างกายที่เราเคลื่อนไหวอยู่ตลอดกับมวยไทย5
ครับ
ยก กับโค้ชนายที่เขาเพิ่งกลับมาในทัวร์นาเมนต์นี้
ครับเพราะว่าพี่เขาต่อยน็อกอะครับ ถ้าเราทนได้ถ้าเราบล็อกได้ปลายๆอาจจะมีลุ้น
แล้วแบบนี้บางคนก็บอกว่าต่อยน็อกไม่เจ็บตัวทำให้ร่างกายนี่ไม่มีการบอบช้ำกับเราที่กว่าชนะได้แต่ละไฟต์นี่ ต้อง
ก็
หนักเลย
เรื่องระบบหายใจปลายๆครับผม
ผมก็ได้อย่างเสียอย่างครับ ระบบหายใจสภาพร่างกายนี่เราได้เปรียบเขาแน่นอน
ครับ
พรุ่งนี้5 ยกเราจะสู้กับโค้ชนายแบบไหนครับ
ก็ต้องรอดูบนเวทีครับ
หลักๆเลยที่เตรียมมาบอกได้ไหม
ก็บล็อกหมัด
ก็คือบล็อกหมัดเลยต้นนี้คือระวังหมัดเป็นพิเศษ
ครับ ครับ
ถ้าเกิด
ก็มีโต้มีเถียงนะ
บล็อก มีต้นมีถ่วงคิดว่าหมัดเขานี่ต่อยเราหล่นไหม
ก็ไม่รู้ครับก็ต้องลองดูครับ
ถ้าต่อยไม่หล่นจะเกิดอะไรขึ้นยกต่อไป
สนุกครับ
สนุกบอกได้คำเดียวว่าสนุก
ครับผม
ก็คือถ้าคุณมาต้นหนักจริงก็กินไป แต่ถ้าเกิดต่อยไม่ร่วงต่อยไม่หล่น ปลายๆก็ระวังไว้ให้ดีประมาณนั้นเลยไหม
ครับ ครับ
วันนี้น้ำหนัก9 โลผ่านไปที่เรียบร้อยแล้ว
ครับผม
มีวิธีลดน้ำหนักไงบ้างบอกได้ไหม
ก็ลดระดับปกติผมเป็นคนเหงื่อออกเยอะครับ ผมก็วิ่ง
ก็ลด9 โลก็ไม่ธรรมดานะลดแบบนี้ทุกไฟ
ทุกไฟท์ครับก็เหนื่อยครับ
วันนี้ก็
อากาศหนาวเหนื่อย
อากาศหนาววันนี้ก็อากาศเย็นๆหน่อยแต่ก็ผ่านไปกันเรียบร้อย
ครับ ครับ
ชาโด้ฝากถึงแฟนๆที่รอติดตามเชียร์เราพรุ่งนี้หน่อย
ก็ฝากแฟนๆทุกคนครับช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมก็ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดครับอยากจะได้เงินล้านเอาไปฝากแม่
ก็คืออยากได้เงินล้านเราไปสร้างบ้านเลย
ครับ
ครับผมก็พรุ่งนี้ขอให้โชคดีแล้วก็สมดังใจหวังครับผมชาโด้ขอบคุณมากครับ